สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้มากินข้าวนะครับ ผมได้ ตำปูปลาร้านะครับ แล้วก็มีข้าวปุ้นนำแล้วก็ไข่ข้าวนะครับ ก็มี มีข้าวเอิญหยังท่านผู้ชมแหนมบ่ แหนมหรือส้มนะครับ กะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ ก็มีเครื่องดื่มสักหน่อย ตำบักหุ่งมันจะแซ่บหลายท่านผู้ชม กินข้าวกันนะครับ ผมเอาข้าวปุ้นก่อน นี่ นี่ เป็นตาเผ็ดบ่ <laughs> เอาไข่จักหน่อยนะครับ นี่ ไข่เขากินกับตำบักหุ่งนี่ผมว่าแซ่บที่สุดแล้วนะครับ นี่ มาปอกก่อน นี่ มีบักพริกอยู่ข้างในนะครับ ยำใส่กันเลย อืม กินข้าวกัน มันแซ่บท้อง หอมกลิ่นกระปูนะครับ ตำปูปลาร้า เข้ากันที่สุดแล้วนะครับตำปูปลาร้ากับใส่กับข้าวปุ้นนะครับแล้วก็มีไข่ข้าวนำ ที่สุดความอร่อย บักพริก ตายตายผมบาดนี้ ให้กินเผ็ดบ่เก่งนะครับ ห่อนๆกินตำบักหุ่งท่านผู้ชม อืม กรอบแห้ง บักพริก เอาบักพริกใส่น้ำ โอ้ยแซ่บ ข้าวเหนียวอ่อนๆนะครับ อ่าเผ็ด เก็บบักพริกออกก่อนนะครับ เมื่อกินบ่ได้ แสบปากเบิดละผมก็ได้ ข้าวปุ้นได้หลายนะครับ กินไข่น้ำ บ่เผ็ดหลาย นี่สองเข่านะครับข้าวเหนียวข้าวปุ้นเลย <laughs> เป็นไรกินน้ำกัน ชื่นใจ ตำบ้านเฮาก็มีหลายตำนะครับ ตำปูปลาร้านะครับตำลาว ก็สิบ่ใส่บ่ใส่ปูนะครับ แล้วก็ตำซั่วท่านผู้ชม ตำซั่วกับตำมั่วแตกต่างกันยังไงครับ ตำซั่วก็คือตำบักหุ่งธรรมดานี่แหละแต่ว่าใส่ข้าวปุ้นเนี่ยส่งร่วมกันนะครับ แต่คันเป็นตำมั่วนี่ก็คือเขาสิใส่หอยแหน่ ใส่นั่นใส่นี่ใส่ผักหลายๆนะครับให้มันเป็นตำมั่ว อีกอย่างหนึ่งครับก็คือตำปลานะครับตำปลาก็ใส่ผักใส่หยังที่มันหลายกว่านี้นะครับหลายกว่าตำมั่ว ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับสิมักแบบใด แต่ส่วนส่วนตัวผมนี่ผมกินมาเบิดแล้วนะครับผมมักที่สุดก็คือตำปูปลาร้านะครับแล้วก็ ซื้อข้าวปุ้นมาแยกกันจักหน่อยนะครับเอามาส่งร่วมกันมันก็สิได้ feel อีก feel หนึ่งท่านผู้ชม นี่ เส้นกรอบแห้งนะครับ โอ้ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดนะครับ กินตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ ว่าเป็นเที่ยงหรอกกับบ่ายสองแล้วล่ะ เลยเวลาเที่ยงนะครับ เผ็ดแห้ง อืม กระปูความ นี่ ปูหน้านะครับ โอ้ยเอาแหนมน้ำดอก เป็ดไร ขันบ่มีข้าวปุ้นนี่กินบ่ได้ครับเผ็ดหลาย ซื้อมาแต่ตลาดบ้านห้วยนะครับ ทางไปถนนเส้นมิตรภาพเลยนะครับ ทางไปหนองคาย นั่นตำบักหุ่งแซ่บๆหลายครับแถวนั้น ตลาดบ้านห้วยนะครับ อยู่อุดรนะครับ กินข้าวแล้วหลาย บ่แซ่บท้อง อาการผมเริ่มมาแล้วมันเผ็ดหลาย <laughs> พี่น้องเนี่ยยังกินเที่ยงเนาะครับ เพราะว่าเผ็ด ตายตายผมบัดเนี่ย เผ็ดหลายๆ กินส่วน แต่ผมบ่กินเด้ผมเอาเอากินซื่อๆนะครับ บ่ได้กินเป็นตัว แต่คันผู้ใดมักก็ก็แซ่บเด้ผมว่ามันมี เขาดองมาเนาะมันก็แซ่บนะครับ แซ่บปากเบิดล่ะ ยิงไว้ก่อน อาหารบ้านเฮานะครับแซ่บที่สุดแล้วผมว่า เหนียวไว้นี่ซะ ตำบักหุ่งนี่ มีหลายตำหลายนั่นผู้ชม ซุมื้อนี้ตำผลไม้ก็มีตำบักนั่นตำบักนี่ก็มี ตำบักม่วงแหน่ ตำบักต้อง ตำอิหยังก่อนล่ะ ตำกล้วยนะครับ โอ้หลายหลายหลาย แล้วแต่สิเลือกสรรได้เลยนะครับ ตำข้าวโพดไข่เค็มก็มีนะครับ โอ้คือเผ็ดแท้เนาะบัดนี้ พู้นน่ะ อืม ได้ยินเสียงยำบ่ กรอบแฮงนะครับ กรอบๆเลย เหี่ยเทียมเบิดละ อืม เสียดายบ่มีเม็ดกระถินนะครับ มันจะแซ่บกว่านี้พี่น้อง ด้วยเม็ดกระถินจักหน่อยนะครับ <coughs> คำเดียวเลย อืม กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมนำนะครับ เพราะว่า กำลังใจจากพี่น้องนะครับที่ให้ผมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ กะสำหรับมื้อนี้นะครับ กะสวัสดีครับ